สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องทุกคนนะครับ วันนี้ร้านอนุรักษ์พระเครื่องมีพระมาแบ่งปันครับ สนใจโทร ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้า หรือทัก ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้า ทางร้านมีบริการเก็บปลายทางนะครับ ทางร้านเราส่งฟรีทุกรายการครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ ไม่ว่าโอนหรือเก็บปลายทางนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาด อี พี ต่อๆไปครับ วันนี้ผมมีพระมาแบ่งปันหลากหลายรายการนะครับชอบองค์ไหนสนใจไหนก็โทรมาเบอร์นี้เลยครับ ไอ ดี ไลน์ก็เบอร์นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมรายการแรกเลยครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ รายการแรกจะเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะครับ เป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองนะพี่ สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูครับสวยๆเดิมๆเลยครับ ดูครับ ดูครับพี่ เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นรุ่นแรกนะครับ ดูครับ สวยเดิมมากพี่ดูเส้นใต้คางนะพี่คมๆเลยพี่ดูครับนะพี่เส้นรัศมีวิ่งรอบนะครับ ดูเส้น อ่าอย่างเงี้ยพี่เหมือน อ่าเสาเขาเรียกเหมือนเสาอากาศพี่เสาอากาศขึ้นไปพี่ ดูครับ เส้นริ้วจีวรตัวหนังสือนะครับ คมชัดมากพี่ดูครับ หน้าตาคมชัดนะครับ ดูตัวตัดนะครับ ดูครับเหรียญจะหนานะครับ เหรียญจะหนานะครับ ดูครับ ดูครับ สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆครับ ดูด้านหลังนะครับ จะมีเลขนี้ครับ แซด หนึ่งเก้า หรือว่า สองหนึ่งเก้า นะครับ ปี ศูนย์เจ็ด นะครับ ดูครับ มีขีดตรงนี้ด้วยครับ ดูครับ สวยเดิมไหมพี่ สวยเดิมไหมครับ ดูครับ ผมเอา หกร้อย บาทนะครับ เอา หกร้อย นะครับ รายการต่อมาพี่ รายการนี้จะเป็น อ่า อันนี้เป็นเหรียญปกนะครับ พี่ เป็นเหรียญปกครบแปดรอบนะครับ เป็นเหรียญปกครบแปดรอบนะครับ สวยๆน้ำเดิมพี่ ด้านหลังจะเขียนว่าหลวงพ่อทิมไตรมาสหนึ่งแปดนะครับ ดูครับ สวยมากพี่ ดูครับ ดูครับ หูห่วงปิ้นๆเลยพี่ ดูครับ จะมีเส้นขีด เห็นไหมพี่ เส้นขีดที่หูเหรียญนะครับ สวยๆน้ำเดิมพี่ดูครับ เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะพี่ เนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ ดูขอบนะครับ ดูครับ สวยพี่สวยเก่ากึกเลยพี่ดูครับ ดูครับ เป็นพระเหมือนเก่าเก็บพี่ พระเก่าเก็บนะพี่ดูครับ จมูกแตกนิดๆพี่ สวยๆพี่ดูครับ เส้นขนแมวเต็มพื้นเหรียญเลยนะครับ ต่อโค้ดชัดเจนพี่ ต่อโค้ดชัดเจนเลยครับ ผมเอา อ่า เอาไปห้าร้อยบาทพี่ เอาไปห้าร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่ รายการนี้จะเป็น อ่า หลวงพ่อแก้วนะพี่ เป็นหลวงพ่อแก้วนะพี่ สวยๆเดิมๆพี่วัดพรหมลัยนะครับพี่ อันนี้เป็นออกวังนะพี่ เป็นเหรียญออกวังนะครับ สองสี่ห้าเก้านะครับ ปศสองสี่ห้าเก้า สวยๆเดิมๆพี่ ดูครับ สวยๆเดิมๆเลยครับ ดูครับ สวยมากพี่ สวยมาก เอาห้าร้อยบาทนะครับ เอาห้าร้อยบาทนะครับ ดูครับ อักขระระยันคมชัดสวยเลยนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะพี่ ดูครับ สวยๆน้ำเดิมพี่ ดูครับ ดูครับพี่ เนื้อแตกเลยงาเต็มเลยพี่ ดูครับ สวยมากพี่ สวยมากเลยครับ ดูครับ เกศทะลุซุ้มนะพี่ เกศทะลุซุ้มนะครับ ดูครับสวยๆเดิมๆพี่ดูครับดูครับเนื้อตุ๊บตับดีจังพี่ดูครับเนื้อตุ๊บตับดีจังเลยพี่ดูครับ สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ เห็นไหมพี่ เนื้อหาเก่าๆเลยพี่เก่าๆเลยครับดูครับผมเอาห้าร้อยบาทพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นพระปิดตานะพี่อันนี้ผม ไม่ทราบที่นะพี่ไม่รู้ว่าเป็น ของหลวงพ่อทับหรือเปล่านะพี่หรือว่าของหลวงพ่อทานะพี่ดูครับสวยๆเดิมๆพี่ดูครับเป็นพระปิดตาเก่าๆเลยนะครับ เป็นเนื้อสำริดนะพี่เป็นเนื้อสำริดนะพี่เก่ามากเลยครับดูครับ เอา เอ่อ เอาอะไรเดี๋ยวเอาไป เอาสี่ร้อยพอพี่ไม่ทราบที่นะพี่เอาสี่ร้อยพอนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่า หลวงพ่อคูณนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นสร้างบารมีปีหนึ่งเก้านะครับรุ่นสร้างบารมีปีหนึ่งเก้านะครับ ดูครับรุ่นสร้างบารมีปีหนึ่งเก้านะครับดูครับมีขีดระหว่างเลขแปดกับเลขสองนะครับแล้วมีขีดอย่างนี้ครับดูครับมีจานหน้าหลังเลยพี่มีจานหน้าหลังนะครับดูครับพี่ที่หัวห่วงจะมีเส้นขีดเต็มเลยพี่เห็นไหม สวยๆน้ำเดิมพี่ดูครับดูขอบเหรียญนะครับ ดูครับสวยมากพี่สวยมากเลยครับหน้าตาพี่คมชัดพี่หน้าตาคมชัดมีจานนะพี่มีจานหน้าหลังนะครับดูครับดูครับกล้ามเป็นมัดๆเลยพี่ดูครับ สวยพี่มีขีดเนื้อเกินนะครับดูครับ ต่อโค้ดนะพี่ต่อโค้ดชัดเจนพี่ผมเอา หกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าอันนี้เป็นเหรียญวัดสตือนะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดสตือนะพี่เป็นเหรียญด้านหลังจะเป็นหลวงพ่อโตนะพี่สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆพี่ ดูครับด้านหลังจะเป็นหลวงพ่อโตนะพี่ดูครับวัดสตือนะพี่ท่าเรือนะพี่ท่าเรือนะครับ ดูดูนะพี่ เอา ห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระรูปหล่อโบราณนะพี่อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อไปนะพี่หายากนะครับ เขาเห็นเขาพูดกันว่าหายากกว่าเหรียญนี่นะพี่สวยเดิมพี่ดูครับเห็นพี่เก่าๆนะพี่เก่าๆนะครับเป็นพระรูปหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ สวยๆเดิมๆพี่ผมเอาห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมพศสองสี่เจ็ดสองนะครับสวยๆเดิมๆพี่เป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ ดูครับหน้าตาคมชัดนะครับหน้าตาคมชัดเป็นเหรียญหูเชื่อมนะครับขอบกระบอกนะครับ หูเชื่อมขอบกระบอกนะครับเป็นบล็อกตัวหนังสือโค้งครับบล็อกตัวหนังสือโค้งนะครับดอกจันก็โค้งนะพี่ดูนะครับ สวยพี่สวยเดิมนะครับเอาห้าร้อยพี่ เอาห้าร้อยบาทนะครับสวยๆเดิมๆเลยครับ รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ ดูครับสวยๆเดิมๆพี่ดูครับ ตัวหนังสือคมชัดนะพี่ดอเด็กขีดตรงพี่ดูครับเห็นไหมพี่ดอเด็กขีดตรงตัวหนังสือคมชัดนะครับดูครับปีศูนย์สามนะครับดูครับเป็นเนื้อทองแดงลงดำนะครับพี่ดูหน้าตาพี่ คมชัดพี่ดูหน้าตาคมชัดดูครับเส้นขนแมวนะครับที่บ่าที่หูนะครับเห็นไหมพี่แล้วมีขนในหูพี่เห็นไหมพี่จะมีขีดอยู่ในหูน้อยๆเห็นไหมพี่เห็นไหมครับ ที่ศีรษะก็มีขีดนะครับสวยพี่สวยเดิมนะครับดูนะครับ ดูครับหูห่วงปิ้นๆเลยพี่หูห่วงปิ้นๆเลยครับสวยเดิมพี่สวยเดิมตัวหนังสืออักขระลายยันนะพี่ดูครับคมชัดมากพี่ดูขอบนะครับ ดูครับอันนี้ขอบตัดนะพี่ดูมีบ่านะครับ ดูครับมีบ่านะครับ ดูครับ สวยพี่สวยเดิมเลยครับดูครับสวยเดิมมากเลยครับ ดูครับผมเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงรุ่นแรกนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าเหรียญหลวงพ่อกวยนะพี่เหรียญหลวงพ่อกวยเนื้ออัปปาก้านะพี่ดูนะครับปีสองหนึ่งหลังหนุมานนะพี่สวยพี่ดูครับหูห่วงปิ้นๆเลยครับ ดูครับสวยเดิมพี่ดูครับมีเส้นขีดตรงนี้พี่ คำว่า สีนะพี่คำว่าสีนะครับแล้วมีขีดตรงนี้พี่ดูครับ สวยพี่สวยนะครับดูครับจะมีเม็ดผดตามพื้นเหรียญนะครับดูครับให้ดูตัวตัดนะพี่ดูครับตาเปล่าเห็นเลยครับ ดูครับตัวตัดนะครับพี่สวยเดิมพี่ดูครับ ดูครับตัวหนังสือคมชัดนะพี่เหรียญนี้มีจานนะครับดูครับเหรียญนี้มีจานนะครับดูครับ สวยพี่สวยเดิมเห็นไหมพี่เหรียญนี้มีจานหน้าตาคมชัดพี่ดูครับมีเม็ดผดนะพี่แล้วก็มีขีดนะครับเห็นไหมพี่ เห็นไหมพี่สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับดูครับมีอ่ามีขีดใต้ขาใต้ด้านล่างเหมือนเขี้ยวงูพี่ดูครับ สวยเดิมพี่ผมเอาหกร้อยบาทนะครับเอาหกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าพระหลวงพ่อทวดครับพี่เป็นพระหลวงพ่อทวดนะครับสวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูครับเป็นหลวงพ่อทวดนะครับพี่รุ่นเปตงนะครับผมดูเป็นเนื้อนวะนะพี่นะครับ นะครับผมดูเป็นเนื้อนวะยาขัดเดิมๆพี่ยาขัดเดิมๆเลยครับดูครับสวยๆเดิมๆพี่ดูครับเอาหกร้อยบาทพี่เอาหกร้อยบาทนะครับก้นตอกโค้ดนะพี่สี่ห้าสามนะครับต้นก้นตอกโค้ดนะครับพี่สี่ห้าสามเก่าๆเลยครับเก่าๆเลยครับพี่เอาหกร้อยนะครับรายการต่อมาพี่เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับสวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูครับเป็นพระปิดตายันยุ่งนะครับสวยๆเดิมๆเลยครับดูครับ ดูครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับดูครับ ดูครับผมเอา ห้าร้อยบาทพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหูเชื่อมนะครับเหรียญหูเชื่อมหลวงปู่ทิมนะครับองค์นี้เป็นเนื้อกระไหลทองนะพี่เป็นเนื้อกระไหลทองนะครับดูครับสวยๆเดิมๆพี่ดูครับ ดูครับเป็นเหรียญหูเชื่อมนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ อันนี้จะเป็นเชื่อมเงินนะพี่เชื่อมเงินนะพี่ แล้วเขาเอาไปชุบกระไหลมันจะมีกระไหลติดนิดหน่อยนะพี่ดูครับ สวยพี่ดูหน้าตาคมชัดดูเส้นริ้วจีวรพี่นะต้องมีครับเส้นริ้วจีวรต่อโค้ดตัวนะนะครับ ดูครับสวยๆพี่มีขีดตรงนี้ครับ ตัวทอนะครับมีขีดตรงนี้นะครับ สวยมากพี่สวยมากเลยครับ ด้านหลังนะครับ ดูครับสวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับดูนะครับ ผมเอาห้าร้อยพี่ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อคล้ายนะครับ พี่ดูครับหอหีบจะมีติ่งนะครับ คอควายมีขีดนะครับ ดูครับรุ่นหนึ่งนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ สวยเดิมมากพี่สวยเดิมเลยครับ เป็นบล็อกสองขอบนะครับ รายการนี้ผมเอา ห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นพระรอดนะพี่เป็นพระรอดกุมหาวันนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูครับเส้นน้ำตกคมๆชัดๆเลยครับ ดูครับสวยพี่ดูนะครับ ดูครับเป็นพระรอดนะพี่พิมพ์ใหญ่นะพี่สวยๆเดิมๆเลยครับ ดูครับ เก่าๆเลยพี่เก่าๆเลยผมเอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่า หลวงพ่อทวดนะครับเป็นหลวงพ่อทวด ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะครับพี่เขาเรียกว่าเหรียญห้าเหลี่ยมนะพี่ดูครับสวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับ ดูครับมีขีดตรงนี้พี่ดูนะครับเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับสวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเลยครับดูครับ ดูครับผมเอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับด้านหลังเป็นปู่ทิมนะครับ สวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าเหรียญ อ่าอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณเอ้ยหลวงปู่ดุลนะพี่หลวงปู่ดุลนะพี่ดูครับ หรือว่าหลวงพ่อดุลนะพี่ดูครับสวยๆเดิมๆพี่ดูครับ สวยมากพี่สวยแชมป์เลยครับดูครับพี่ดูครับจะมีขีดที่บนศีรษะท่านนะครับพี่เป็นเนื้อกระไหลทองนะครับดูครับ ครับ สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆครับดูหน้าตาคมชัดพี่เหรียญสวยจริงๆพี่เหรียญนี้ครับเหรียญปู่ดุลนะพี่ สวยมากพี่ดูครับ ดูครับด้านหลังครับเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับปีศูนย์แปดนะครับเหรียญรุ่นแรกปีศูนย์แปดนะครับดูครับหูห่วงปิ้นๆเลยพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูครับสวยเดิมมากพี่ผมเอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อ่าเหรียญ หลวงพ่อสุขนะพี่วัดโพไซทองนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับเหรียญรุ่นแรกหลังยันสามเขาจะมียันสามกับยันห้านะครับด้านหลังนะครับ ดูครับสวยพี่ดูตัวหนังสือเต่งตึงคมชัดนะพี่ออ่างมีขีดนะครับ ดูครับสวยอักขระระยันคมชัดเลยครับสวยเดิมพี่ผมเอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับรายการต่อมาพี่เป็นพระหลวงพ่อทวดนะพี่เป็นหลวงพ่อทวดอันนี้ปีศูนย์ห้าพิมพ์ เอ นะครับปีศูนย์ห้าพิมพ์ เอ นะครับ สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเลยครับดูนะครับ ดูครับสวยเดิมมากพี่เป็นปีศูนย์ห้าพิมพ์ A นะครับดูครับ ดูครับ สวยมากพี่รายการนี้ผมเอา อ่า หกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระปิดตานะครับพี่เป็นพระปิดตา พิมพ์หลังแบบนะครับเป็นพระปิดตาพิมพ์หลังแบบนะครับสวยๆเดิมๆพี่ดูครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับดูนะครับเป็นพระปิดตาหลังแบบนะครับดูครับ สวยเดิมเลยพี่ผมเอา ห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วพิมพ์หลังแบบนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญอ่าหลวงพ่อน้อยพี่เหรียญพิมพ์หน้าเสือพี่ดูครับโอ้โห พี่ดูความเก่าขององค์พระพี่ดูครับ ดูครับ ดูครับโอ้โหเก่ามากพี่เก่ามากเลยครับพี่ดูครับเป็นหล่อโบราณพี่จะมีร่องรอยการประกบนะพี่ประกบนะครับพอมีสองด้านพี่ถ้ามีด้านเดียวจะ หล่อทีเดียวจบนะพี่อันนี้เป็นสองด้านจะหล่อประกบพี่ดูความเก่าขององค์พระนะครับ เก่ามากพี่เก่ามากเลยครับผมเอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับเก่าจริงๆพี่รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อจันทร์วัดข่อยใต้นะพี่เหรียญหลวงพ่อจันทร์วัดข่อยใต้นะครับดูนะครับ พี่ดูครับเส้นขนแมวเต็มพื้นเหรียญเลยครับดูครับสวยพี่สวยเดิมเลยครับสวยเดิมเลยครับดูครับ ด้านหลังนะพี่ด้านหลังเป็นแบบนี้นะพี่ดูครับ ดูครับเส้นขนแมวเต็มพื้นเหรียญทั้งหน้าทั้งหลังเลยครับผมเอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับเป็นเนื้อทองแดงพี่ด้านหลังเป็นพระพุทธนะพี่ด้านหน้าเป็นหลวงปู่เผือกนะครับดูครับดูเส้นขนแมวเต็มเลยพี่เส้นขนแมวเต็มเลยครับสวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูครับหูมีขีดนะครับที่หูมีขีดนะครับสวยๆเดิมๆเลยครับ รายการนี้ผมเอา เอ่อ ห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระ ปิดตาแร่บางไผ่นะพี่เป็นพระปิดตาแร่บางไผ่เก่าๆเลยพี่ดูนะครับ เก่ามากพี่เก่ามากมันจะมีเส้นแร่อยู่นะครับพี่เส้นเนื้อจะเป็นเหมือนเส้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 นนะพี่ดูนะครับเป็นนะพี่ ดูครับเห็นไหมเนื้อจะเป็นเส้นเส้นแร่จะเป็นแบบนี้พี่ดูครับเห็นไหมพี่เนื้อจะเป็นเส้นเส้นไม่เรียบนะครับ ดูครับเห็นไหมพี่ ดูครับผมเอา ห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับเป็นพระปิดตาแร่บางไผ่นะครับรายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงปู่เพิ่มนะครับวัดกลางบางแก้วนะครับสวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูครับสวยมากพี่สวยมากเลยครับ ดูครับด้านหลังนะครับ สองห้าเอ้ยเออสองห้าศูนย์สี่นะครับดูครับสวยพี่มีจานด้วยครับดูครับ ดูครับ เป็นเนื้อกระไหลทองนะพี่ผมเอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับรายการต่อมาพี่เป็นพระสมเด็จนะพี่เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะพี่ดูครับเกศทะลุซุ้มเลยนะครับ ดูครับสวยพี่สวยเดิมเลยครับดูเนื้อหานะครับเก่าๆพี่เนื้อหาเก่าๆเลยครับดูครับเกศทะลุซุ้มด้วยพี่เกศทะลุซุ้มด้วยครับดูครับสวยพี่สวยนะครับดูครับดูเนื้อตุบตับดีจังเลยนะครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับดูนะครับ ดูครับ รายการนี้ผมเอา เอ่อ ห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเอ่อ อันนี้เป็นเหรียญ หลวงปู่หมุนนะพี่รุ่นหนึ่งป่ะพี่เขามีเลขหนึ่งอะพี่ไม่รู้ว่าเป็นรุ่นหนึ่งหรือเปล่านะพี่สวยๆน้ำเดิมพี่ดูครับ พี่ตอกเลขหนึ่งนะครับเห็นไหมพี่ เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับดูครับหน้าตาสวยคมชัดเลยนะพี่เหมือนท่านมีชีวิตเลยครับสวยๆพี่ตัวหนังสือเต่งตึงคมชัดนะครับดูครับดูครับมีขีดตรงนี้นะพี่สวยๆเดิมๆพี่เอา ห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่า เหรียญ หลวงพ่อลุ่งนะพี่ฉายาเขาเหล็กปีสองพันห้าร้อยนะครับดูนะครับ เส้นขนแมวเต็มเลยพี่ดูนะครับเส้นขนแมวเต็มเลยครับดูนะครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับดูด้านหลังนะครับพศสองพันห้าร้อยครับปีพศสองพันห้าร้อยนะครับ ดูครับรายการนี้ผมเอา ห้าร้อยบาทพี่รายการต่อมาพี่เป็นหลวงพ่อทวดนะครับเป็นหลวงพ่อทวดอันนี้เป็นอ่าออกปีศูนย์ห้าพี่หลังหนังสือนะครับมีเสาอากาศดูนะครับ ดูนะครับ ดูครับเสาอากาศนะพี่สวยเดิมพี่สวยเดิมครับดูหน้าตาคมชัดนะครับ ดูครับ ดูครับ ดูเส้น พี่เส้นตามซอกแขนซอกจีวรพี่ตัวทอนะครับดูครับคมชัดพี่ดูครับคมชัดนะพี่สวยเดิมเลยครับดูครับสวยเดิมมากพี่ดูครับเส้นขีดเดิมๆเลยครับดูครับ สวยพี่สวยเดิมๆเลยครับดูครับ รายการนี้ผมเอาหกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทนะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นอ่าอันนี้จะเป็น เสือหลวงพ่อวงนะครับพี่เป็นเสือหลวงพ่อวงนะครับสวยๆเดิมๆเอาสี่ร้อยพอพี่ ดูครับเป็นเสือหลวงพ่อวงนะครับพี่สวยๆเดิมๆเลยครับดูครับดูครับดูครับพี่สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเลยครับเอาสี่ร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระอ่าอันนี้เป็น อ่าหนุมานนะพี่เป็นพระหนุมานนะพี่เป็นของหลวงปู่ทิมนะพี่ดูครับตอกโค้ดชัดเจนพี่ดูครับเห็นไหมพี่ หายากนะพี่โค้ดชัดแบบนี้ส่วนมากจะติดไม่ชัดนะพี่ดูครับองค์นี้ถือว่าชัดสุดเลยพี่ชัดมากครับดูครับก้นอุดผงนะพี่ก้นจะคล้ายวงเดือนนะพี่ปาดคล้ายวงเดือนครับดูนะครับสวยๆเดิมๆพี่เป็นเนื้อนวะนะพี่ผมดูเป็นเนื้อนวะนะครับผมเอาห้าร้อยนะครับ เอาห้าร้อยแล้วกันพี่โอ้ลืมราคาพี่จะเปิดหกร้อยบอกห้าร้อย ห้าร้อยก็ห้าร้อยครับพี่ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะครับสวยๆเดิมๆพี่เป็นเหรียญมนดกเนื้อทองแดงนะครับ ดูครับเป็นเหรียญมนดกนะพี่สวยๆพี่ดูครับขีดคมๆเลยครับดูครับสวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆครับดูครับ ดูครับ ดูครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมพี่รายการนี้ผมเอา อ่า ห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นหลวงพ่อโสธรนะพี่เป็นพระกิ่งหลวงพ่อโสธรปีสองพันห้าร้อยนะครับ ดูครับสวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆพี่วันนี้เอาไปห้าร้อยพี่วันนี้เอาไปห้าร้อยทุกทีผมเปิดหกร้อยนะพี่ ดูครับปีสองพันห้าร้อยนะพี่สวยๆเดิมๆพี่กิ่งดังฟังชัดนะครับดูครับก้นนะครับ ดูครับ โอ้โหกิ่งดังสุดยอดเลยครับเอาไปห้าร้อยพี่รายการต่อมาพี่เป็นพระสมเด็จนะครับ อันนี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ปกโพนะพี่พิมพ์ปกโพนะครับปกโพจะมีพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กนะพี่อันนี้น่าจะเป็นพิมพ์เล็กนะพี่ดูครับ สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ พี่ดูครับเม็ดแร่มวลสารนะครับดูครับเต็มทั่วองค์นะพี่ดูนะครับ ดูครับเยอะมากพี่องค์นี้เยอะมากเลยครับดูครับเป็นเนื้อก้นครกหรือเปล่านะพี่ ดูครับเนื้อตุ๊บตับดีจังเลยพี่ดูด้านหลังนะครับ ดูนะครับ ดูพี่เม็ดมวลสารเยอะจริงๆพี่องค์นี้นะครับ ดูนะครับ ดูนะครับสวยมากพี่สวยมากเลยครับเอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่า อันนี้เป็นเหรียญอ่าหลวงพ่อพรหมนะพี่เป็นเหรียญส่งน้ำนะครับสวยเดิมพี่ดูครับหน้าตาคมชัดพี่หน้าตาคมชัดดูครับ ตัวหนังสือคมชัดเลยพี่ดูครับเลขห้าซ้อนพี่เลขห้าซ้อนเห็นไหมพี่สวยพี่สอเสือมีขีดเลยออกมานะครับงองูแตกนะพี่ดูครับงองูแตกนะพี่ดูครับเห็นไหมพี่ สวยพี่เป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับสวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูครับด้านหลังมีเส้นขีดนะครับดูครับ นะครับวัดช่องแคพี่สวยๆเดิมๆพี่ผมเอา อ่า ห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญ หลวงปู่ชอบนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ชอบรุ่นแรกนะครับดูครับสวยๆเดิมๆพี่ดูครับเป็นเหรียญหลวงปู่ชอบนะครับรุ่นแรกปีหนึ่งสี่นะครับดูครับจะมีคำว่างามเอกตรงนี้ครับคำว่างามเอกนะครับดูครับมีขีดตรงสระโอนะครับแล้วตรงกอไก่นะครับสวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเลยครับดูครับ ดูครับสวยเดิมพี่ดูขอบนะครับ ปีหนึ่งสี่นะครับปีหนึ่งสี่พี่ดูนะครับ สังเกตที่ขอบนะพี่นะพี่เป็นตำหนินะพี่จะเป็นชั้นๆขึ้นไปหูห่วงปิ้นๆเลยครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมผมเอาห้าร้อยพี่ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าหลวงพ่อโสธรครับ ปีสองสี่หกศูนย์นะครับดูครับสวยๆเดิมๆพี่ดูครับสวยๆเดิมๆครับดูครับ ดูครับ รายการนี้เอา หกร้อยพี่เอาหกร้อยบาทนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรรุ่นแรกครับเหรียญทรงเสมานะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่า เหรียญหลวงพ่อเอียนะครับ <coughs> ดูนะครับสวยๆเดิมๆพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเอียนะครับ ดูนะครับ ดูครับสวยๆเดิมๆพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเอียรุ่นแรกนะผมเอาห้าร้อยพี่ รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญ หลวงพ่อดิ่งนะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่งรุ่นแรกครับพศสองสี่แปดหนึ่งนะครับเอาห้าร้อยพี่ ดูครับเป็นเหรียญหูเชื่อมนะครับ พี่ขอบกระบอกนะพี่ดูนะครับสวยๆเดิมๆพี่ปีสองสี่แปดหนึ่งนะครับ ดูครับสวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ขอบกระบอกนะพี่เอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อันนี้เป็นหลวงพ่อทวดครับ เป็นหลวงพ่อทวดพิมพ์ปั๊มซ้ำปีศูนย์ห้าพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับสวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ สวยเดิมมากพี่สวยเดิมเก่าๆเลยครับ ผมเอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อันนี้เป็นกุมารนะพี่เป็นกุมารหลวงพ่อเต๋นะครับพี่ดูนะครับพ่อเต๋คงทองพี่เขามีหลายขนาดนะพี่อันนี้เป็นน่าจะเป็นพิมพ์กลางนะพี่เขาจะมีใหญ่แล้วก็จัมโบ้นะพี่มีหลายขนาดนะครับ องค์เล็กก็มีนะพี่องค์เล็กประมาณน้อยๆนะพี่อันนี้น่าจะเป็นพิมพ์กลางนะพี่แต่คล้องคอได้นะพี่คล้องคอได้นะพี่แต่ส่วนมากเขาจะไว้หน้ารถหรือไว้บนหิ้งนะพี่ ไว้แบบ แม่ค้าพี่ไว้ในที่ใส่เก็บเงินนะพี่เอาห้าร้อยพอพี่ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่า อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกะหลงนะพี่เอาไปห้าร้อยนะครับ เป็นเนื้อทองแดงลงดำนะครับ เอาไปห้าร้อยบาท ปีสองห้าศูนย์หกนะครับสวยๆเดิมๆพี่ สวยๆเดิมๆเลยครับ เอาไปห้าร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการสุดท้ายพี่เป็นเหรียญบาทน้ำมนต์นะพี่ หรือเหรียญขวัญถุงก็ได้พี่เป็นอ่าตอกกรรมการพี่ดูครับเป็นของหลวงปู่ทิมพี่ต่อโคสาราพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับสวยๆเดิมๆพี่ดูครับ เอาห้าร้อยพี่อ่าหมดแล้วนะพี่พี่ท่านใดครับสนใจรายการไหนครับโทรมาเบอร์นี้เลยครับศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้านะครับ ไอ ดี ไลน์ก็เบอร์เดียวกันเลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอกราบ สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับผมสวัสดีครับ